สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast พานทองแท้ยกข้อโต้แย้งของฝ่ายกฎหมายส่วนตัวหักล้างข้อกล่าวหาของสนธิญาที่ฉุนปมสุนัขรับใช้เผด็จการเลียท็อปบูทชี้ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าสุนัขตัวไหนรับใช้เผด็จการและต้องหาเจ้าของสุนัขให้ได้ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็ให้ยกคำร้องโต้ฟ้องตามพรบคอมไม่ได้เป็นเรื่องหมิ่นประมาท วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพานทองแท้ชินวัตรหรือโอ๊คบุตรชายดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรทวิตข้อความผ่าน Twitter แอท โอ๊ค พี ที ที โดยระบุถึงกรณีนายสนธิญาเข้าแจ้งความดำเนินคดีตนเองต่อปอท.กรณีใช้บัญชี Twitter บิดเบือนหลอกลวง และข้อมูลอันเป็นเท็จตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โดยนายพานทองแท้ของตัวเองได้สรุปมาโดยระบุว่าประเด็นที่นายสนธิญาร้องต่อปอท.เรื่องสุนัขรับใช้เผด็จการนั้นรอดูว่าปอท.จะให้น้ำหนักกับนักร้องหรือข้อกฎหมายมากกว่ากันนายพานทองแท้ระบุ ฝ่ายกฎหมายของพานทองแท้ตรวจสอบข้อมูลแล้วมีประเด็นต้องพิจารณาดังนี้ หนึ่ง มีองค์ประกอบความผิดฐานนำข้อมูลเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่ ผู้ร้องนายสนธิญาต้องพิสูจน์ทราบให้ปอท.เห็นชัดว่าสุนัขรับใช้ที่ตามเฉลียท็อปบูทให้เผด็จการนั้นหมายถึงสุนัขตัวไหนและสุนัขตัวที่กล่าวอ้างนั้นดีกว่าการที่ลูกโพสต์ภาพคู่กับพ่ออย่างไร หากพิสูจน์ไม่ได้ยกคำร้องหากพิสูจน์ได้ว่าสุนัขรับใช้เผด็จการดีกว่าลูกโพสต์ภาพคู่พ่อให้ดูข้อสอง สอง การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ไม่เป็นความจริงจะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ก็ต่อเมื่อก่อให้เกิดความเสียหายต่อความปลอดภัยสาธารณะหรือความมั่นคงของรัฐเมื่อผู้ร้องพิสูจน์ให้ปอท.เชื่อได้ว่าสุนัขรับใช้ดีกว่าลูกโพสต์ภาพคู่กับพ่อจริงแสดงว่าข้อความเราเป็นเท็จ ผู้ร้องต้องพิสูจน์ต่อปอท.ให้เห็นชัดเจนว่า ข้อความนี้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสาธารณะ หรือความมั่นคงของรัฐอย่างไร หากพิสูจน์ไม่ได้ว่าสาธารณะหรือรัฐเสียหายอย่างไรยกคำร้อง สาม กรณีความเสียหายต่อบุคคล ผู้ร้องไม่สามารถร้องตามพรบคอมพิวเตอร์ได้ ต้องไปฟ้องหมิ่นประมาทกรณีนี้ไม่มีบุคคลใดเป็นผู้เสียหายหรือถ้ามีอาจเป็นสุนัขโดยในข้อความที่โพสต์ไม่ได้ระบุว่าสุนัขรับใช้ที่คอยตามเฉลียท็อปบูทให้เผด็จการคือหมาตัวไหนและไม่มีผู้ใดแสดงตนว่าเป็นเจ้าของหมา จึงไม่มีบุคคลใดได้รับความเสียหายฝ่ายกฎหมายพิจารณาแล้วการร้องต่อปอท.ครั้งนี้ อาจส่งผลเพียงได้รับแสงสว่างจากสื่อมวลชน แต่ไม่ได้มีการโพสต์ข้อความที่ทำให้บุคคลใดเสียหายจึงไม่มีความผิดตามข้อกฎหมายใดๆจึงเรียนมาเพื่อทราบ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพานทองแท้ทวิตข้อความว่า ลูกสาวไปเยี่ยมหรือโพสต์ภาพลงโซเชียลคู่กับพ่อ ไม่มีใครบ้องเติ้งคิดว่าเป็นการผิดศีลธรรม หรือก่อกวนความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรอกครับ ถ้าจะมองว่าผิด หรือก่อกวนอย่างที่กล่าวอ้าง พวกสุนัขรับใช้ที่คอยตามเฉลียท็อปบูธให้เผด็จการ น่าจะผิดชัดเจนกว่าเยอะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ